กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้ง กับโชว์อย่างเซียนต้องเกรียนในกล่อง
ผมกัจจูครับ
ผมก็เจอครับ
ก๊อตจอยครับ
ก็โจครับ
ก็แจมครับ
แล้วคุณเป็นใครครับ
ผมก็โจะครับ
ครับโจครับก๊อตโจเป็นสมาชิกใหม่
ครับผม สวัสดีครับผมก็โจ้ครับ เทปนี้ผมขอแนะนำตัวว่าเป็นก็โจ้ครับ
โอเค เทปที่สี่แล้ววันนี้ ประเด็นของเราในวันนี้คืออะไรครับผม
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านไง
คำถามจากทางบ้าน
หลังจากที่เราปล่อยคลิปไปประมาณสามร้อยแปดสิบห้าคลิป
ไม่ถึงพี่ไม่ถึง
สามคลิปสามคลิปเองครับ
ครับผม ทางบ้านเริ่มสงสัยว่าพวกเราเนี่ยมีอะไรที่แบบทำไม่ได้ตอบไม่ได้ไหม
อ่า
สงสัยในความเป็น God ของเรา
ใช่
ผมว่าไม่มีนะ ที่เราจะทำไม่ได้
บอกไว้เลยว่า ภายใต้ดวงตะวันแห่งนี้ไม่มีอะไรที่ God ทำไม่ได้
โอ้ยตายแล้ว
Never never
Never on it.
เอาซะเยอะอีกแล้ว คุณท้ามาคุณถามมาเราตอบให้เราตอบได้
ผมจัดให้แล้วพี่ ทีมงานพิธีกรภาคสนามเรานี่ออกไป survey มาแล้ว
ไปทุกที่ทุกที่ทั่วประเทศ
ได้คือได้คำถามมาแล้ว
ได้คำถามมาแล้ว
โอ้ยอยากเห็นอยากรู้
อ่าถามมา
คำถามแรก มา
อ่ะสวัสดีครับอ่าน้องชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีครับ อ๋อชื่อแม็กครับ
อ๋อน้องแม็กครับหน้าตาเราคุ้นๆมากเคยเจอกันหรือเปล่าครับ
เคยเจอในงาน meeting ครับ
อ๋อโอเคครับน้องแม็กครับอ่าวันนี้ครับพอดีว่ามันมีคนท้าทายเรานิดนึงครับทีมงาน
อ๋อ
God ครับ G O D God ครับอยากจะ
ครับครับ
ให้เราครับลองถามคำถามที่เขาไม่สามารถตอบได้สักคำถามหนึงครับ
อ๋อ
น้องลองสักคำถามหนึงครับ
ถ้าถ้าถ้าก๊อตอะไอถ้าก๊อตอะคือก๊อตตื่นถ้าก๊อตตื่นเช้ามาแล้วก็นกเขาไม่แข็งก๊อตจะทำยังไง
จ้านกเขาไม่แข็งครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าทีมงาน God ครับ God เขาจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับ
โอ้
โอ้โห
โห
ถามกันอย่างนี้
ขอบคุณสำหรับคำถามครับผม
ถามสักเรียนเลย
สุดยอดจริงๆต้องยอมรับสุดยอดมาก
สำหรับคำถามข้อนี้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านนกเขาโดยเฉพาะครับผมหัวหน้าวงของเราก็จอยจะเป็นผู้ตอบคำถามนี้ครับเชิญก็จอยเลยครับ
โบตันไหมโบตันไหม
สำหรับคำถามถ้านกเขาไม่แข็งขันตอนเช้านั้นทำอย่างไรสำหรับคำตอบนั้นถ้านกเขาไม่แข็งขันก็ปล่อยนกเขาไปเพราะนกเรายังใช้ได้อยู่ ตลกเนี่ย
เฮ้ยลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง ก็นั่นคือคำตอบจากหัวหน้าวงก็จอยของเรานะครับผมคำถามข้อแรกผ่านไปแล้วไปดูคำถามข้อที่สองเลยดีกว่าครับคำถามข้อที่สอง มา
อ้าวเชิญเลยครับน้องครับ
หน้า
ครับผมบี้นะครับเออผมอยากจะถามว่า ถ้าเกิดว่า ผม ไปเล่นเกมนี้ผมจะได้อะไรบ้าง
อยากได้อะไร
อยากได้
สามารถอะไรให้ผมได้ใช่ไหมครับ
สามารถเนรมิตอะไรให้ผมได้บ้าง
เย้มันตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ผมว่าน้องก็ถามดีนะผมชอบมาก
น่าสนใจน่าสนใจมาก
สนใจ
มันบ่งบอกไหม
ผมบอกครับผม
ผมบอกว่า
ผมบอกว่า
น้องเขาอยากเล่นเกมเราดิ
อ่า
ตรงนี้เลย
อยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Funbox
คำตอบนี้
อ่ะก็ก็เจอ บอกน้อง
เดี๋ยวเจอเคลียร์
อ่าก็ ผมยังไม่อยากติดคุกครับก็คงจะเสกอะไรให้ผู้เล่นไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะให้ได้เนี่ยก็มีแต่ความสนุกตื่นเต้นเร้าใจมิตรภาพความรัก เท่านั้นเอง
ความมันแบบ God อะ ถ้าคุณเข้ามาเป็นส่วนร่วม คุณก็ God เท่านั้นเอง
อืม
ลา
ขอตอบข้อที่สามเนี่ยครับ
ไปฟังไปไปข้อถามคำถามข้อที่สามมาครับผม
เชิญครับ
ค่ะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
โอ้โหคำถามโลกแตกนะครับเดี๋ยวเรามารอฟังกันนะครับว่าเขาจะตอบได้หรือไม่ครับ
โอ้ย
ปัญหาโลกแตกจริงๆครับ
พูดระหว่างปากเรื่องไก่
ทำไม
ผมชอบ
ใช่เหรอ
ไก่ไก่เนี่ย
แต่มีไข่ไม่เกี่ยวไหม ไข่เนี่ยผมว่าพี่ชายดีกว่าก็จบเขาถนัดยังไงครับ
อ่ะผมว่านะ ถ้าน้องว่านกพี่ก็ให้เป็นนก ถ้าน้องว่าเป็นไม้พี่ก็ให้เป็นไม้ ถ้าน้องอยากให้ไก่เกิดก่อนไข่พี่ก็ให้ไก่เกิดก่อน
สำบัดสำนวน
ถ้าน้องอยากให้ไข่เกิดก่อนไก่ก็ตามสบายของน้องเขาเลย
ผมว่าผมว่าช่างเลยว่าปัญหาพันนี้แม่งไม่มีใครตอบได้หรอกที่แน่ๆคือมีคำถามที่สี่รออยู่เราไปดูคำถามที่สี่กันดีกว่าครับผม
ไปครับไป
มา
นัทครับ
ใครพูด
สวัสดีครับ ชื่อนัทครับ
อ่ะพี่นัทครับอ่าอยากจะให้ลองถามคำถามที่แบบว่าไม่มีใครตอบได้แน่นอนครับสักคำถามหนึ่งครับ
ไม่มีใครตอบได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเอางี้ว่าคือรู้ตัวเองว่าเป็นคนไม่หล่อแต่อยากหล่อทำไงดีครับ
โอ้ยเป็นไงล่ะครับโดนโดนแล้วก็โดนครับ
ใจ เข้าใจเลยนะความรู้สึกคำถาม
เจ็บ
ไม่นะพี่ผมไม่รู้สึกอะไรผมไม่มีปัญหากับเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
แต่แน่จริงเอาหน้ากากดิ
อืมเอางี้ว่ะเดี๋ยวผมให้ก๊อตแจมเป็นคนตอบคำถามนี้ดีกว่าครับ
ก็พี่อย่าไปคิดมากครับว่าหน้าตาเราจะเป็นอย่างไร ผมขอแค่หัวใจพี่หล่อก็เกินพอครับผม รับรองสาวทั้งประเทศเรารักพี่ทุกคนขอบคุณครับ
สุดยอด
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ลึกซึ้งครับ
อ่ะจบแล้วสำหรับคนไม่หล่อแต่ใจหล่อเจอข้อห้าเลยดีกว่าครับต่อเลย
ครับอ่าเดี๋ยวเรามาพบเจอกันกับสาวน้อยคนนี้นะครับอ่ะแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าชื่ออะไรครับ
สาวเหลือน้อย
อ๋อสาวเหลือน้อยซะอย่างนั้นครับผมว่ามีลูกเล่นเยอะแยะครับ
ชื่ออุ๋ยค่ะ
อ่ะคุณอุ๋ยครับอ่าพอดีว่าทีมงานของเราครับก๊อตครับท้าทายมาว่าถ้าเกิดคุณอุ๋ยครับ มีคำถามที่คิดว่าตัวเองท้าทายทีมงานแล้วทีมงานไม่สามารถตอบได้ครับ อยากจะให้ลองถามสักหนึ่งคำถามครับจัดไปเลยครับ
ค่ะ ถ้างั้นก็ถามว่า ไอ้เข้รู้จักใช่ไหมคะ
ไอเคครับอ่า
ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่
อ่าไอเคนะครับออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่นะครับเดี๋ยวเราคอยดูติดตามกันต่อไปนะครับว่าทีมงานเราจะสามารถตอบได้หรือเปล่านะครับอ่าขอบคุณมากครับ
คุณคุณคุณผมผมว่าถ้าเป็นเรื่องสัตว์นี้ต้องให้ก๊อตจวบเป็นคนตอบดีกว่าน่าจะเชี่ยวชาญ
ถนัดถนัด
เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เลย
เมื่อกี้ก็ไก่
เรื่องไก่ก็ได้
คราวนี้ไอ้เคจากสถาบันการวิจัยเนี่ยของฮอกวอตส์ออกฟอร์ดก็กอดเนี่ย
ถามว่าไหนวะ
เขาวิจัยมาว่าไอ้เค
ครับ
มันออกลูกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
เท่าที่ผมรู้มาออกลูกเป็นไข่
เล่นไป
ไอ้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่ออกลูกได้ต้องเป็นอีเค
ไอ้ยาไปเลยข้อต่อเลยดีกว่าครับเสียเวลา
ข้อหกมา
ดูหกกันไหม
อ่าสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับน้องครับ ชื่อเอ๋ยนะครับอ่าพอดีว่ามันมีทีมงานของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่ใช้คำเรียกเรียกตัวเองว่า God ครับอ่าน้องครับเขาฝากมาบอกว่า อยากจะให้คำถามคำถามเขาครับที่คิดว่าเขาน่าจะตอบไม่ได้แน่นอนครับ น้องลองถามเขาสักคำถามหนึ่งครับ
พี่ต้องการอะไรจากหนูอ่ะ
พี่ต้องการอะไรจากหนูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 แปดสามแปดแปดเฮ้ยน้องนะน้อง
ข้อนี้ จุ๊บขอ
โอ้โห
แล้วอย่างนั้นฉันจุ๊บฉันจุ๊บโอ้มากมากมาก
ถามว่าพี่ต้องการอะไรจากหนูใช่ไหม
โอ้โหตายแล้ว
เป็นเรื่องแรกที่ถอดแว่นนะครับคนนี้
พี่ต้องการปอดเขา
เอาไว้หายใจสะดวกนิดนึง
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ หัวใจครับน้องแค่น้องมีใจให้เราบรรดาเกรียนในกล่องสักนิดนึงพี่ก็ดีใจแล้ว
พี่
ว่าอย่างไร
ผมหึง
เฮ้ยแล้วผมอะ
เฮ้ยผมมาใหม่
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
มาไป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 ช่างช่างช่างคำถามข้อที่เจ็ดรออยู่ครับผมตัดไปที่คำถามข้อที่เจ็ดคำถามข้อที่เจ็ดมา
คุณการครับ อยากจะให้คุณการลองถามคำถามที่คิดว่าทีมงานชาวก๊อตของเราไม่สามารถตอบได้แน่นอนครับ
ถ้าพี่จะมีแฟนนี่มีสองทางเลือกให้พี่เลือกคือ มีแฟนเป็นเกย์กับมีแฟนเป็นกระเทยพี่จะเลือกกันไหนครับ
โอ้โอ้คิดหนักครับ โอ้โห สุดยอดครับ จัดไปครับ
คนนี้พี่ตอบไม่ได้
โอ้ย
พี่ตอบเนี่ย
ผมเพิ่งตอบไปข้อเมื่อกี้ผมเพิ่งตอบไปข้อเมื่อกี้
เมื่อกี้ยังไม
ไม่เกี่ยงเลย
ไม่ต้อง
ทำไมพวกคุณต้องเกี่ยงกันขนาดนี้ครับข้อนี้
ไอ้เหี้ยแปลว่าคุณอยากจะตอบ
เปรี้ยวปากเลย
พี่ตอบเลยแล้วกัน
ผมไม่ได้ถนัดอะไร ผมนานๆที
เฮ้ย
มีประเด็นตลอด
พี่โจ้ตอบน้องเลย
สำหรับคำถามที่ว่าถ้าเลือกระหว่างเกย์กับเทยถ้าให้ผมเลือก
ใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า
ถ้าให้ผมเลือกถ้าให้ผมเลือกจริงๆนะ อะไรเนี่ยคุณ
ผมมาเลือกอย่างแรกแล้ว
ผมก็เลือกไม่ได้
ผม เลือกกับเทยครับ
ทำไมอะครับ ไม่เคย
ถ้าเลือกเกย์ ผมเกรงว่าจะมีการฟันดาบ
ไอ้ยา
เจ็บแน่นอน
มันจะ เสียเลือดเสียเนื้อทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเป็นกระเทยแล้ว
เห็นเขาๆไปเอาตลอด
ปัญหานี้จะหมดไป และนั่นคือคำตอบ
วันนี้ดูพวกเราแต่งตัวแปลกไปจากทุกที วันนี้นี่ มี
เสื้อใหม่ไงเสื้อใหม่
เสื้อใหม่เสื้อใหม่เสื้อยืดสวยๆเสื้อนี้จากจากไหนครับผม
จากเกม สำนักพยากรณ์ออนไลน์ครับผม
ไอ้ยา
เอาพี่เดี๋ยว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 เอาแล้วผมอ่ะ
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
ผมไม่มีอ่ะ
อ้าว
เอาแล้วทำยังไงเนี่ยผมถึงจะได้เนี่ย
โอ้ไม่ยากครับผม น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆทุกท่าน สนใจอยากได้เสื้อนี้ไปครอบครอง
โคตรเท่
ใส่แล้วหล่อเฟี้ยว สาวกรี๊ด แบบผมคุณนี่ก็นอกจอ ติดตามข่าวสารกิจกรรมของพวกเราให้ดีครับ กับทีมงานสำนักพยากรณ์ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช โอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ รับรองว่ามีกิจกรรมดีๆมาแจกเสื้อแน่นอน ครับผม
ที่ Funbox นี้เท่านั้นครับ
แน่นอน
อย่างนี้นี่เอง
นั่นก็คือเนื้อหาสาระที่พวกเราทีมงานเกรียนในกล่องเอามาฝากในคลิปที่สี่นะครับผม
ครับ
สุดท้ายก็ต้องฝากให้ติดตามผลงานพวกเราด้วย
ครับผม
สำหรับคลิปต่อไป
อ่ะ มีอะไรครับผม
ไปที่ไหนต่อพี่
เด็ดป่ะพี่เด็ดก็
วันนี้คลิปนี้คำถามคลิปหน้า อยากให้ก๊อตเหล่าบรรดาก๊อตของพวกเราเนี่ย ทำอะไร
เตรียมตัวเลย
อยากให้โชว์อะไร
ชี้ชี้เรียงเรียงคนชี้เลยอยากให้ใครทำอะไร
เรียกได้เลย
อยากให้ก๊อตโจ๊ทำอะไรบอกมา
อ่า
อยากให้ก๊อตโจ๊จูบปากก๊อตโจ๊
ก็จัดไป
เออ รายการเราก็จะเกย์กันทุกวัน
ก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับผมที่ช่องทางติดต่อทีมงานเกรียนในกล่องนะครับ ทั้งหน้า facebook ดอท คอม สแลช god of emperor นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของ ดับเบิลยู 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 ดอท god ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปกันแล้ว
ครับผม
มาโชว์คอนเซ็ปต์ของเรากันหน่อย โชว์อย่างเซียนต้องเกรียนในกล่องครับ
เจอกันเนาะ
เราเจอกันเราเจอกัน
สวัสดีครับ